สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องทำกินนะครับ วันนี้ผมอยู่ตลาดไทนะครับ อยู่โซน ลานผลไม้ฤดูกาลนะครับ อยู่ที่อาคารผลไม้ฤดูกาลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คราคาทุเรียนกันนะครับ เจ๊นี้เท่าไหร่ครับ อันนี้100นะครับ อันนี้110นะครับ ก็ลูก ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ไม่เล็กมากนะทุกคนประมาณ100อันนี้110นะครับเนี่ย ดูไซส์ใหญ่เจ๊แล้วไซส์นี้เท่าไหร่ครับ อันนี้120นะไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่120นะครับทุกคนราคาก็ไม่ต่างจาก จันทร์ไม่ต่างจากเขาดินเท่าไหร่นะทุกคน แต่อันนี้ ห่ามสุกห่ามขายได้เลยนะครับ สวยๆก็120ครับ แก่นะครับเนี่ย ร้านนี้ก็ลูกสวยครับลูกใหญ่นะทุกคน120อันนี้สุกแล้วใช่ไหมอันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับ สุกห่ามนะครับลูกใหญ่นะ115ก็ กิ่งใหญ่ แก่นะครับเนี่ย ร้านนี้120 115นะครับ ไซส์ใหญ่ๆก็115ยังพอมีอยู่ทุกคน120ครับสวยๆเลย นี่อีกหนึ่งร้านครับอันนี้สุกห่าม115ครับลูกใหญ่นะ อันนี้ลูกสวยเลยนะครับไม่ใช่ตกเกรดนะ115 บาท ร้านนี้ก็115ครับทุกคนลูกใหญ่ๆ แก่นะครับ แก่เลย115 บาทครับ เนี่ยครับทุกคน อันนี้ลูกใหญ่ครับ115 บาทเลย นี่เท่าไหร่ครับ125อ๋อ โอเคครับ ลูกสวยนะครับ ร้านนี้125ครับ ราคาแรงอยู่ แต่ก็สวยครับ เดี๋ยวเรามาดูไซส์เล็กๆกันบ้างครับ ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
จ้า110จ้า
อันนี้110นะ เข่งนี้กี่โลครับ ทั้งหมด100 โลถึงไหม เนี่ยประมาณ100 โลครับ เข่งนี้110 บาท ลูกเล็กนะ แล้วลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่เท่าไหร่
120จ้า
อันนี้120นะครับ อันนี้ดิบครับ ลูกนี้ไซส์ใหญ่ อันนี้เท่าไหร่ครับ สุก100อ๋อโอเค โอเคครับ อันนี้100ครับ แต่ยังไม่สุก ลูกใหญ่มากเลยครับทุกคน นี่เท่าไหร่ครับไซส์นี้120นะครับ อันนี้สุกห่ามใช่ไหมครับ120ลูกสวยครับ120ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ราคาก็ตั้งแต่100จนถึง120 125นะครับ แล้วแต่ ขนาดนะ นี่ครับ สวยครับ นี่ก็อีกร้านหนึ่งครับ พี่อันนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ 130เหรอครับ โอเคครับ นี่130นะครับ ข้างในนี่มีถึง130นะทุกคน ข้างนอกก็125 120นะครับ เยอะมากครับ
กูเจาะไปเจาะมาติดหมด
อันนี้ก็เยอะครับ อันนี้100แบบท้ายรถก็มีนะครับ เปิดท้ายขายอยู่ ด้านหลังนะครับ เยอะมาก เยอะมากครับ ยาวไปถึงนู่น มี115ครับ เท่ากันไหมครับ เท่ากันหมดเลยป่ะ115นะ
ขายอยู่120
อ๋อโอเคครับ เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่นี่100ไม่ใหญ่เลย เดี๋ยวไซส์เล็กนี่เท่าไหร่ครับ ไซส์นี้เท่าไหร่เอ่ย
อ๋ออันนี้105 บาท
105 บาทนะครับ
มีเข่งเดียวเนี่ยลูก
มีเข่งเดียว
จ้ะประเดิมให้ป้าหน่อย เอาว่ามา
แต่ขอผมเดินดูก่อน
จ้ะ
อันนี้เยอะเลยครับ ต้นนะครับไซส์นี้เท่าไหร่เอ่ย115 ส่วนไซส์นี้110ครับ นี่นะ110มาอีก10รถ10ล้อครับ อีกคันเลยเนี่ย เยอะมากครับ นี่อีกร้านนึงครับ ด้านหน้า ก็ทุเรียนสรุปก็คือยังเยอะอยู่นะครับทุกคน นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาสรุป ราคาทุเรียนวันนี้กันคร่าวๆนะครับ วันนี้ผมมาวันที่ 4 มิถุนายน 63 นะครับ ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสนะทุกคน ราคาทุเรียนก็มีตั้งแต่ 100 บาทไปจนถึง 130 นะครับ ก็ จะมี 90 ก็มีนะครับ แต่ว่า 90 นี่เป็นทุเรียน ดิบนะ อีก 2 วันสุกอ่ะก็ยังพอมีนะครับ โลละ 90 นะ แต่โลละ 100 ถึง 130 เนี่ย เป็นทุเรียน สุกห่าม คือซื้อไปก็ขายได้เลยนะครับ ซื้อไป 100 โลก็ขายได้ 100 โลเลยนะครับ ก็เป็นทุเรียนสุกพร้อมขายนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ ผมพามาเช็คคราวหน้าก็อย่าลืม ช่วย ติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องทำกินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ